นมแม่ดีสร้างเด็กไทยแข็งแรงปลอดภัย
กราบเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ธีรพงษ์ ฉัตตานนท์ คือผู้ทรงคุณค่าในการบุกเบิก และจุดประกาย นำพาสังคมไทยและสังคมโลก เคลื่อนเข้าสู่สังคมนมแม่ ช่วยเด็กไทยให้รอดพ้นจากการเจ็บป่วย และเสียชีวิตอันเกิดจากการไม่ได้กินนมแม่ได้อย่างมหาศาล ตลอดระยะเวลาเกือบครึ่งศตวรรษ ท่านได้ทุ่มเทความรู้ ความเพียร และความสามารถ ในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ทั้งในระดับชาติและสากล โดยเริ่มเป็นแกนนำร่วมมือกับกองโภชนาการกรมอนามัย ในการพัฒนาบุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั่วประเทศ ให้มีศักยภาพในการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ต่อมาได้เป็นแกนนำร่างหลักเกณฑ์ว่าด้วยการโฆษณาและจำหน่ายอาหารทดแทนนมแม่และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เป็นฉบับแรกของประเทศไทย จนพัฒนาเป็นพระราชบัญญัตินมผงในปัจจุบันนี้ ท่านเป็นคนไทยคนแรก ที่เข้ารับการอบรมหลักสูตร Certification in Lactation Education Management จาก WellStart ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อจากนั้นได้รับทุนการฝึกอบรมและจัดทำหลักสูตร Training of the Trainer เพื่อการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และที่สำคัญได้ขอทุนจาก WellStart ให้บุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งในระดับผู้บริหารและระดับปฏิบัติการ เข้ารับการอบรมหลักสูตรดังกล่าว รวมทั้งหมด 7 รุ่น จนบุคลากรกลุ่มนี้ได้กลับกลายเป็นแกนนำระดับชาติ กลุ่มแรกของประเทศที่ร่วมกันขับเคลื่อนนมแม่ จงส่งผลให้ประเทศไทยมีอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่สูงขึ้น ผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่นมาก คือ ท่านเป็นแกนนำสำคัญของการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ผ่านโครงการโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูก หรือ Baby Friendly Hospital Initiative หรือ BFHI โดยการดำเนินงานบันได 10 ขั้นสู่ความสำเร็จของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยเป็นผู้นำและเป็นที่ปรึกษายูนิเซฟและกระทรวงสาธารณสุข ยกให้ประเทศไทยเป็นประเทศต้นแบบ1ใน 11 ประเทศแรกของโลก ในการนำเอา BFHI มาทดลองใช้ จนแพร่หลายไปทั่วโลกในระยะต่อมา ท่านผู้เกียรติครับ จากผลงานที่ล้ำค่าดังกล่าว คงไม่ผิดไปจากความจริงมากนัก ที่ผมจะกล่าวว่า ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์วีรพงษ์ฉัตรานนท์เป็นบิดาแห่งการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทย ขอบคุณและสวัสดีครับ
ได้เข้าร่วมโครงการเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2550 ที่ติดตามเคสใหม่แล้วก็ชื่อ Birth Place นะคะ แล้วก็ค่ะทำเป็นค่ะ ค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยครับ
ค่ะขอโอกาสนี้เก็บภาพแห่งความทรงจำที่ดีนะคะ
ขอบคุณครับ